งอมๆนะลูกงอม
สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า มาเก็บบักราสเบอร์รี่กันค่ะ กับคณะ
คณะหมอลำ
<laughs> คณะหมอลำซิ่ง
ไงไหน
เจ็บปะ
มันไม่เจ็บ มันไม่คันเลยที่นู่นนู่นนู่น
ไอตรงต้นลำมันนะลูกมีหนามหนามหน่อยๆเออนั่นเห็นไหมตำแยที่โดนหนูน่ะ
นู่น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 ตรงนู้นน่ะมันคันน่ะแต่เห็นไหมดอกกำลังขึ้นมาเป็น นี่แหละแต่ก็ทำขนมแซ่บนะเห็นไหมนั่นน่ะข้างล่างน่ะ
อืมนั่นแหละ
ลูกใหญ่ๆน่ะงอมๆน่ะแซ่บ
เก็บไปเก็บไป
แซ่บเอาไปเฮ็ดแยมหน่อยยายกำลังเฮ็ดแยมได้สิแบ่งให้
เก็บเฮ็ดแย้มเด้อ
ทำ drottning แยม
เป็นหยังกะ
หนูกลัว ป่ะ
drottning แยมแล้วก็ใส่ฮารอนกับอันบลูแบร์ไง
อ๋อ
ตุ้ม
เฮ็ดแย้มร่วม
ตุ้มตุ้มเฮ็ดแยมร่วมเขาเรียกว่า drottning ราชินีราชินีแยม ไหน ไหน
อ้าวเจ็บไม้ดี
บัวทำอะไรบัวไม่ใส่หมวกเราใส่เลย
เอามาไล่ที่มาไล่ที่คุณย่าคุณย่าหนีไปละ
นี่อู้สีชมพูจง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 
คุณย่ามาพักผ่อนบ่น่ะ
คุณย่ามา
คุณย่ามาพักผ่อนเฮามาไล่ที่เล่าหนีแล้ว
มาเป็น มา มาสี่มือซื่อๆแต่คุณย่า
คุณย่ามาเป็นกำลังใจ
มีแต่คุณปู่ ใช่คุณปู่ทำให้ทุกอย่างน่าเอาขนมไหมลูกแม่น่าเอากล้วยไหม
ระหว่างเอาเอาขนมให้
อย่าให้แม่ล่ะอยู่น้ำกันอยู่
ที่ให้อย่างเลยเนี่ยคนนางเต็มอยู่มันยานผีติ
ว่า
โอ้ยให้บ่จริงใจ
เอาบ่บ่จริงใจนี่ว่า <laughs>
ให้พวกยายซื้อสุดเหลียงมาให้บ่ลูกล่ะ
นมหวานเอามาฝาก
สุดเหลียงมันคือคักแท้สุดเหลียงอันเอาบ่นี่
เอาพี่ขนม
เขามาเก็บหมากไม้แต่สิกินขนม
มาต้อง ยายว่าต้องมีแนวกิน
เออเขาให้กินไหนนี่เอ้า
พนักงานเก็บห้ารอน
เขามากินขนม
เก็บราสเบอร์รี่
เห็นไหมอันเบะอันลูกดำนั่นก็มียาเก็บยาแล้วเอาไปกินแล้วเอาสิเฮ็ดแยมซัดบุ้มแบ
สวัสดี อันแดงๆนี่เด้ส้มๆนี่บ่มีผู้เก็บตินี่หน่วยใหญ่ๆนี่
ยันบัว บัว
เฮ็ดไปค่ะ
มันคืออิหยังอะน่ะ
เรดวีนแบร์แม่
แล้วบินแบบแต่เขาทำซับน่ะ
คือข้าง เขาเฮ็ดซับ
กินได้บ่
ได
เฮ็ดแย้ม้ได้แม่
กินได้
ส้มๆ
สมๆปลอมปลแลม
ยายเอาให้หน่อยนะ
ป๊าดหน่วยใหญ่ค่ะเคยของตัวแม่
ยายเอาให้หน่อย
หน่วยใหญ่อยู่
มันเปิดให้
แล้วก็นุ่นคูชแบน
เอ้คูสแบร์
สันเก็บดอง
คูสแบร์เฮียนเฮาหน่วยน้อยน้อย
อันนี้มันเฒ่าแล้วแต่บ้านแต่แต่คนเก่าพุ่น
เลี้ยงแม่
แต่เจ้าของเก่าเขาเอาหมวกตกเนี่ย
เอายายเสร็จเสร็จแล้วเหรอนั่นน่ะข้างล่างน่ะ
ส้มๆแซ่บๆซุมนี่
ตกเด้อน่ะดกเด้อน่ะ ดกเด้อน่ะดกเด้อ
ไอ้หนูปิดเลยนะ อ้าวน้ำ
แซ่บบ่อีพ่อ
เอาฝามันออก <laughs> มันไปใส่ไว้เฮ็ดหยัง
แซ่บบ่แซ่บบ่
ไอ้กระเป๋า
ห่าน
เป็น
ไม่ได้
ตาย
ตาห่อนตายแต่เขาที่นี่เข้าป่ากับเขาบ่ได้ได้ควันที่ไหน
น้ำมาติ
อือ
เออยายก็มีกางเกงขายาว
อุ้ย
ยายจะกลัวทำไม
ไม่เอาเดี๋ยวยายอุ้มน้องนะคัน
ปุ่น
น้องอ่ะคันไม่ใช่ยายคัน
พี่
เดี๋ยววันพุธแกก็ไปแล้วจะได้จะได้เที่ยวได้แล้ว
จะได้เที่ยวได้ละแม่นบอก
วัน วัน ค่ะ
โทนี่ก็รอเหมือนกันเด้
อันนี้ลูกเกริบเลย
รออย่าง
รอให้แม่ยากับพ่อปูไป
<laughs> สิพากันไปใส่
นั่นไป
ไปเที่ยวแล้วเนาะ
แม่ยากับพ่อปูนั่นไป
อ๋อ
อันนี้มันคันปะ
พระเจ้าอุตส่าห์มาซอย
ไม่คันหรอกมันก็ต้นหาร่อนนั่นแหละ
อ๋อไม่ถูก
นี่
มันก็หาร่อนนั่นแหละ
นี่ทางเดียว
พี่พี่
เอาไปทำแยม
ทำแยมค่ะทำแยมไปกินสดนี่แหละ
กิน
ไปกิน
กิน
สดก็ได้
สดก็
กินสด
ทำแยมก็ดี
แซ่บ
กินสดอิ่มก่อน
แต่ว่าสดมันมันมันถ้าฝนตกลงมานี่เน่าเลยได้นี่
อืม
อืม
เพราะว่ามันถือฝนมันสิเน่า
ราสเบอร์
ราสเบอร์
ไปเก็บไป
รี่
รี่
แช่ฟิตได้ประมาณสามโลสี่โลนี่แหละ
ป๊าดปานนั้นดิ
จ้ะ
โพดโพ
มันสุกเรื่อยเนาะ มันสุกน้ำดากที่มือเนาะมันห่อน
เออ
แช่เย็นไว้คือเนี่ยแม่ได้
สุกเร็ว
รสชาติเป็นยังไง
ราสเบอร์รี่
ฮะ
มันเปรี้ยว
ชิมเบิ่งแม่เปรี้ยวปี๊ด
ชิมเลยค่ะชิมเลย
แต่ว่าหนูนะหนูแม่
เขาไปต้มเฮ็ดน้ำหวานแม่
เออต้มน้ำหวานเฮ็ดน้ำหวานแต่ว่ามีวิตามินดีอยู่ค่ะบ่มักมันบ่แม่นฟองเนาะ มันบ่เป็นฟอง
<laughs> เฮ้ยเฮ็ดเอา
แล้วคุกแปรเลยนั่น
เอาป้าขวัญอยู่ในป่าได้ไง
ที่ว่ามันเปรี้ยวๆอ่ะ
เอาก็มานั่งในป่าตัวลูกมาเก็บหมากไหม
ที่มายมหน่อยเฮาน่ะแม่แม่ ฮ้อนบ่ลูกล่ะโอ้ยผู้ใดสิมากังลมให้สิหึ
โอ้ยร้อน
วานมาทางพี่ลูกเต็มเลย
ราสเบอร์รี่ป่าครับ มามา
เอาขู่มา
ดูพี่หมูสิ ไปกับพี่หมูก็ได้ไป อยากหาพี่หมูว่ะ
โอ้โห
ย่างซะน่ะโอ้ยเบาหวังไม่สูง
นี่ไง
ก่อนหนักตึงตึง แต่ก่อนหนักตึงตึงแต่นี่เบาปันหมา เมาปันหมาหน่อย เอาปันหมาหน่อย
ราสเบอร์รี่ครับ
เอาลองเหยียบดู
นั่นแหละ
อยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอาลองเหยียบดูเอา เออ
โอ้ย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 
เอาลองเหยียบดู อยากเหยียบไปน้ำเขาสิเอานั่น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  ไม่ดูก็แม่หมูว่ะ ก็มีหมูว่ะ
ก็คันไปหอดใส่ละ
ป้าขวัญอยู่ใน
มามามาเก็บราสเบอร์รี่
แซ่บแซ่บ โอ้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 หลานก็ให้ เขาทาอยู่ลูก
นี่ยังล่ะ
นี่ไง
ราสเบอร์รี่
ลูกอีฮา ลูกบักฮา
ราสเบอร์รี่ป่าจ้าสักหน่อย เป็นค่ะ
ฮอนแดดละพี่ เอาเอาเอา
ราสเบอร์รี่ค่ะ
ทานไหม นั่งเลี้ยงหลานได้ทีนี้เขาทาอยู่มา
เบิ้งนี่ลูกงาม
มาเอาน้อง พาหลานมาเก็บลูกราสเบอร์รี่
แดงๆเต็มอยู่พุ่น
หลานก็ให้ ตอนนี้ย้ายเมื่อยละได้สามหน่วย
<laughs>
เฮ้ย มันว่าให้หวานไปเบิ่ง
ๆอะไร ลูกง่ายเขาพี่เก็บมาให้กินสิให้หาหยังกูสิมากอกใส่หัวมึงอยู่
อืม
บักอันนี้บ่รู้เรื่องหีเต่าหีเลี้ยนหยังเด้อ
ให้ยายเก็บมาให้กิน
เป็นปลา
เป็นปลาอยู่บ้านยายวง
ปลาอุดมสมบูรณ์
อืม
เอาแตะกอนเอาแมคโครถางมันออกไม่แห้งขึ้นหลายว่ะ
มา
จ้ะ ปีก่อนน่ะ
แมคโครแมคโคร
ก็แมคโครน้อยนั่นแหละแมคโคร
ไม่
ลูกดกดกแต่เปรี้ยวมากน่ากินแต่เปรี้ยวมากพี่เอ๋ย
อ่าอ่า
นี่ครับ
ป้าดเอากระป๋องมาหน่อยพูดแล้ว <laughs> นี่เขาไปเก็บบ่ได้บ่ได้ใส่เสื้อแขนยอกแขนยาว
ถูกว่า
ย่านมันคัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ้อนฉันก็บ่เก็บแล้วเธอฉันฮ้อนฉัน
ฮ้อนแดดคักวะ
ไปแล้ว
ปานว่าอยู่เมืองไทยเว้ย
ไปแล้ว
เออแดดคักแดดเนี่ย
นี่คือลูกนี่คือลูกใหญ่ๆเนาะ
กี่ลูกเลยหนามตาม
เออ
ข้างใน
โอเค
ดกแต่บ่เข้าไปข้างในจักเที่ย
อ๋อปานนั้นเพิ่นก็เก็บได้หลายโลอยู่แล้วเว้ย
โอ้ฉันเก็บไปหลายโลอยู่ฉันเฮ็ดกำลังสิเฮ็ดแยมนั่น
อืม
โอ้ยหอนหอนหอน
อืม
แดดแรงมาก
เฮ้ยเฮ็ดแย้มใส่จับอะไร
พี่ดำหมดแล้วเมย์มาอยู่นี่
โบแบ
พาหลานมาเก็บผลไม้
เอ้า
คุณน่ะนี่ปลาคุณน่ะอีหลาย
อืม
มาเก็บลูกราสเบอร์รี่เอาไปกินเอาไปทำแยม แต่คงไม่ได้เก็บแล้วแหละ
<laughs>
ยากคน
เออเจ็บ
ทั่วป่าหลังบ้านผลเจ้าของบ้าน
ธรรมชาติ สะพอม
สุดแต่ละคน
อย่าค่ะยังโซย
น่าเข้าป่ามาก
ไม่น่าเข้าปาก
นี่ค่ะ พอได้พอได้ เก็บไปเรื่อยๆจ้า ว่าว่ะ น้องเขาเก็บให้กินบ้างล่ะลูก
ไม่
ฮะ ยายไม่เก็บให้กินเหรอลูก
จองหมู
เอาหมูมาเตี้ยว
กลับมากินแล้ว
อ่า หญิงน้อยมาเอาหลานเลย มาเก็บลูกราสเบอร์รี่ก็ไม่ได้เก็บเนี่ย มันนั่งอยู่เงี้ย อ้าวไปไหนละ
น่ะยาย ยายกดแล้วนะ
มันนั่งอยู่เนี่ยไม่ให้เก็บเนี่ย